ยายยาย
หืม
ยายผมนี่มันสวยจริงๆสวยแบบสับๆอะ
จริงเหรอ สวยแบบสับๆเลยนะ
สัพเพสัตตา
อ้าวเฮ้ย เอ้ยใครมาวะ อ้าวปาน มาหายายแล้วโอ้คิดถึงจังเลยอะไรมาฝากยายมา
นี่ซื้อมาฝาก
เออเออดีจังเลยรู้จักซื้อของมาฝาก ไม่เห็นมีตังค์เลย
โอ้ย
เจ็บไหม
เจ็บ
นี่แหละคนปล่อยอะจะไม่เจ็บแต่คนที่ไม่ปล่อยอะมันจะเจ็บจำไว้
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ
สิ่งที่หาได้ยากที่สุดก็คือสิ่งที่ยังหาไม่เจอนี่แหละ
มันคืออะไรยาย
เอาแว่นตาเลยเนี่ยหามาต้องพักใหญ่แล้วไม่รู้ไปลืมไว้ตรงไหน
เออยายไม่เห็นจริงๆดิ
ก็ไม่เห็นเลยถึงบ่นอยู่นี่ไง
บนหัวยายไง
ฮะ